สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูวันนี้จะเป็นเมนูอาหารชั้นสูงทำไมถึงเรียกว่าอาหารชั้นสูงเพราะว่าปลายยอดของต้นเขานะครับอยู่ที่ชั้น 3 ชั้น 4 กันเลยทีเดียวและวันนี้น้องสาวจากชั้น 3 ก็มีน้ำใจเก็บเอามาให้เพราะรู้ว่าผมชอบแนวพืชผักแบบป่าๆที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติแต่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อร่างกายอันนี้คือถูกใจผมเลยครับคุณผู้ชมและนี่คือดอกจิกหรือว่าต้นจิกน้ำนะครับหรือว่ากระโดนน้ำนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับงามๆกันเลยทีเดียวนะครับและวันนี้นะครับจะมากินกับป่นปลาทูนะครับคุณผู้ชมนะครับป่นปลาทูหลังจากที่เมื่อวานนี้เรากินปลาทูยำนะครับแต่วันนี้เอาปลาทูมาป่นนะครับยังจัดกันอยู่ที่เมนูปลาทูครับกินกันอร่อยๆกันเลยเรียกว่ากินปลาเป็นหลักกินผักเป็นยากันเหมือนเดิมนะครับผักสดๆโดยเฉพาะผักที่ปลอดสารพิษและผักที่เป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราดูแลสุขภาพกันไว้นะครับและวิธีการกินนะครับก็ตักปลาลงไปในใบของดอกจิกนี่นะครับต้นจิกครับคุณผู้ชมขออภัยนะครับไม่ใช่ดอกจิกนะครับอันนี้คือใบของจิกน้ำหรือว่ากระโดนน้ำนั่นเองนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมนะครับห่อแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่กันไปเลยครับเคี้ยวกันแบบเต็มเต็มปากกันเลยคุณผู้ชมในส่วนของรสชาติก็จะมีความมันความฝาดนะครับจะคู่กันมากๆเลยครับสำหรับป่นปลาทูแบบนี้หรือถ้าเป็นก้อยกุ้งนี่จะสุดๆเลยมาครับ